ฝอเขาพูดยังไงเวลาเขาสะอึก เรอน้ำมูกไหลปะตุ้งปะตั้งปะติคำพวกนี้นะคะ กี๋เอามาฝากค่ะ Hello, hello, this is Gee and welcome to Vanilla English Channel. Today we're going to talk about these symptoms. กีขอเรียกมันว่า symptom แล้วกันเนาะ symptom ก็คืออาการนะคะ อาการเกี่ยวกับร่างกายที่บางทีเราก็เอาไปอธิบายกับแบบหมออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ว่าเรามีอาการอะไรบ้างเนาะ หรือบางทีเราก็พูดกับเพื่อนๆก็ได้นะคะคำเหล่านี้เนาะ สะอึกหรือว่าเรอหรือว่าน้ำมูกไหลไม่สบายนะคะ พูดยังไงเนาะ เรามาเริ่มกันที่คำว่าสะอึกเลยแล้วกันนะคะ สะอึกอึกอึก <laughs> นะ คือคำว่า hiccups hiccups. And how do you say it in a sentence? For example, you can say, "I've got the hiccups. I've got the hiccups." ก็คือเฮ้ยฉันมี คือถ้าแปลตรงตัวมันคือฉันมี แต่ว่ามันเป็นอาการอย่างหนึ่งนะคะ สามารถใช้กับคำว่า have ได้นะคะ เพื่อบอกอาการเนาะ Or <laughs> I can't stop hiccuping. I can't stop hiccuping <laughs> เหมือนไหมนะคะ I can't stop hiccuping ก็คือฉันเนี่ยหยุดสะอึกไม่ได้เลยเนาะ And the next one, if you want to talk about your nose นะคะ คือน้ำมูกไหลอะจ้านะคะ เราจะพูดยังไง มันจะเป็นคำนี้นะคะทุกคน คือคำว่า runny nose runny nose คำว่า run ใช่ไหมก็คือมันไหลไม่หยุดจ้า <laughs> runny nose. Now in a sentence you can say, "I have a runny nose. I have a runny nose." คือบางทีเราบอกอาการเพื่อนใช่ไหม เช่นแบบเพื่อนถามว่าเป็นยังไงบ้าง แบบไม่สบาย ตอนนี้เป็นยังไง เราอาจจะอยากเล่าให้ฟังว่าเออ ก็โอเคดีขึ้นนะ แต่ก็มีน้ำมูกไหลนิดหน่อยอะไรเงี้ย เราก็บอกว่า "I have a runny nose." หรือจะบอกว่า "My nose is runny. My nose is runny." นะคะ ก็คือน้ำมูกไหลไม่หยุดเลยนะ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะก็คือหายใจไม่ออกรู้สึกมันไม่ได้มีน้ำมูกไหลนะคะ แต่ว่าภาษากีจะเรียกว่าตันดังนะจ๊ะ <laughs> ตันดังก็คือมีน้ำมูกอยู่ข้างในแล้วหายใจไม่ออกอะค่ะ You can't breathe, right? That symptom, how would you say? You can say, "I have a stuffy nose. A stuffy nose." หายใจไม่ออกเลย มันตันดังจ้า <laughs> แบบนั้นนะคะ I have a stuffy nose or I'm stuffy. I'm stuffy. ก็ใช้เป็น adjective นะคะ อธิบายว่าเราเนี่ยหายใจไม่ออกมันติดขัดนะคะ มันคำว่า stuffy มันเหมือนความติดขัดนะคะ I'm stuffy. Or you can say, "I'm all stuffed up. I'm all stuffed up." โอหายใจไม่ออกเลยนะคะ ใช้คำว่า all เติมเข้าไปนะ I'm all stuffed up นะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่ทางการขึ้นมาหน่อยนะ นั่นก็คือคำว่า nasal congestion.
Nasal congestion นะคะ nasal คือทางเดินหายใจนะคะแล้วก็ congestion คือติดขัดเนาะดังนั้นเราอาจจะพูดว่า I have nasal congestion. I have nasal congestion. Or you can say I'm congested. <laughs> I'm congested คือแบบฉันติดขัดมากเลย ถ้าใช้ประโยคนี้นะคะหมายความว่าที่จมูกเขาจะรู้กันเนาะซึ่งเป็นคำสุภาพนะคะสามารถพูดกับแบบคุณหมออะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเราไม่อยากแบบพูดตรงๆให้เห็นภาพ เราก็ใช้คำว่า nasal congestion or I'm congested ทีนี้เราไปกับอีกคำหนึ่งนะคะถ้าอยากจะบอกว่าเราแสดงให้ดูไม่ได้ เราเรอนะคะเรอคำว่าเรอใช้คำว่าอะไร คือคำว่า burp burp นะคะสำหรับกีนะกีก็จะไม่ออกเสียงตัว R นะคะถ้าเป็น American เขาจะออกเสียงตัว R นะคะก็จะเป็น burp burp นะเหมือนไหมไอ้ยะนะคะทีนี้เวลาที่เราใช้ในประโยคเราอาจจะบอกว่า He usually burps so loudly. He usually burps so loudly นะคะก็ใช้เป็นกริยาไปเนาะนั่นก็คือเขาปกติเขาจะเป็นคนที่แบบเรอดังมากนะคะ He usually burps so loudly. Or after a large meal, <laughs> you feel uncomfortable in your stomach นะหลังจากที่แบบกินเยอะมากบุฟเฟ่อย่างนี้เรารู้สึกแบบอึดอัดมากเลยนะคะ I feel uncomfortable in my stomach. I need to burp. I need to burp นะคะโอ้ฉันอยากจะเลอออกมาต้องเลอออกมาอะไรแบบนี้นะคะก็ใช้คำนี้เหมือนกัน อีกคำหนึ่งนะคะนั่นก็คือ <gasps> หุยขนลุกอะ <laughs> นะสามารถใช้คำว่า goosebumps นะคะ I've got goosebumps ก็คือ goosebumps นะคะเป็นจุดๆๆๆนะคะเราเรียก bumps bumps เนาะนั่นก็คือจุดๆๆขนของห่านอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> goosebumps. Or sometimes people might say, "I've got the chills. I've got the chills" นะคะ chills ก็คือขนลุกรู้สึกเย็นขนลุกเหมือนกันเนาะทีนี้ตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเราอยากจะบอกว่าเราผายลมแบบสุภาพ หรือเราถามเพื่อนว่าเฮ้ยเมื่อกี้เธอผายลมหรือเปล่า แต่แบบสุภาพทุกคนคะ <laughs> กีเชื่อว่าทุกคนจะรู้จักคำนี้คือคำว่า fart ถูกไหม fart แต่คือจะบอกว่ามันถามว่าคุยพูดกับเพื่อนได้ไหมก็ได้นะถ้าสนิทกันแล้วอะแต่ว่าถ้าอยากจะสุภาพกว่านั้นก็มีนะวันนี้เอามาให้นะคะ นั่นก็คือเอาสุภาพมากๆก่อนเลยเนาะนั่นก็คือ pass gas pass gas นะคะก็คือปล่อยก๊าซออกมา <laughs> นั่นเองนะ For example, did you just pass gas? Did you just pass gas?
เมื่อกี้เธอตุ๊สออกมาหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็คือพูดแบบสุภาพนะ สุภาพ เออ ใช่ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า break wind break wind ซึ่งเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่ของอเมริกันนะคะที่จะชอบใช้นะคะอเมริกันหรือ Canadian นะคะเขาจะใช้ pass gas มากกว่านะคะแต่ว่า break wind ก็ได้ยินบ้างเหมือนกันตอนเด็กๆนะคะครู British หรือว่าครูอังกฤษของกีเนี่ยสอนคำนี้คำว่า break wind. You can say, "Did you break wind? Did you break wind?" เฮ้ยเธอตดหรือเปล่าอ่ะฉันได้กลิ่น <laughs> ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบน่ารักน่ารักเหมือนเด็กๆเลยนะ ก็คือคำว่า "Did you just toot? Did you just toot?" คำว่า toot นะคะ จะแบบออกแนวคิ้วๆแบบเหมือนถามเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งใช้กับเพื่อนก็ได้เนาะมันจะแบบน่ารักหรือว่าไม่แบบตรงเหมือนคำว่า fart <laughs> ทุกคน <laughs> ดังนั้นเลือกได้นะคะ อันนี้เป็นอาการต่างๆ ที่กี๋เชื่อว่าหลายคนสงสัย แล้วถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เฮ้ยเป็นประโยชน์นะคะ คือมีคนสงสัยเหมือนกัน มีเพื่อนๆอยากรู้เหมือนกันนะคะ ก็ลองเอาไปแชร์ดูเนาะ แล้วก็มีทั้งแบบตรงๆแบบสุภาพนะคะ ที่เราสามารถเลือกไปใช้ได้เนาะ If you like this video, please give me a thumb up and don't forget to share. Perhaps your friends wonder these meanings as well, how to say in English. And if you haven't subscribed to my channel, please do so, so you're not going to miss any of my useful videos in the future. And I will see you again later. Bye bye.